เบื้องหลังเบื้องหลังพี่น้อง
มันคือว่าหนาว คือฮ้อนนะพ่อ ลางคนว่ามันอาบน้ำไหม
ถ่ายเบื้องหลังให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะพี่น้องว่ามันเป็นแบบใด นี่เด้เบื้องหลัง ผู้ใดยืนอยู่ทางหลัง เบื้องหลังอีหลีผู้ใดยืนอยู่ทาง
แต่ยายเบิร์ดไปหาหลอกผู้บ่าวสักหน่อย
ใส่ล่ะ ใส่มีเวอร์ นี่แหละหมู่มึนๆนี่เนาะ นี่แหละหมู่มึนๆนี่สิเนาะ เออ ผู้ใดฟ้อนเต้นย่อยๆ ไอ้ปาย ร้องเพลงใด ลูกๆก็สิน่ารักจังซี่ล่ะพี่น้อง ตามภาษาเด็กน้อย เด็กน้อยก็คือเด็กน้อยล่ะพี่น้องเอ้ย
ขาก็เหยียบแข้งแข้งอยู่
เออ
จ้อยค่ะ
บ่ได้หลับได้นอนเต็มที่ ไปแล้ว ร้องเพลงแล้ว นี่หยังเจ้าเอามาไว้เทิงรถเด้อเฒ่า
บ่มีอันขาดกระเป๋าข่อยเอามาไว้หน้ารถ ข่อยเรียกโทรศัพท์ ของข่อยอยู่โล
เอามันหยังคือมานั่งเลียดเศษนะจ๊ะ
เป็นตาไปนะ เป็นตาห้าง เต้น
อันใดจำเป็นเฮาเอาขึ้นรถเลย
ต้องจับฉลาก
ชีพจังเอาขึ้นรถ เจ้าทายบ่นี่
พี่น้องชาวจังหวัด
อุ้ยเบิ่งมาจะไปยืนเบิ่งอยู่ว่าจะไป
มีโอกาส
ว่าแค่มันไม่ข่อยนะวะ
นะครับ
อยู่ไสอยู่ในเต็นท์อยู่ไสวะ
ที่จังหวัด
บอกมันแล้วล่ะ
อยู่ในเต็นท์เขาสิเห็นบ่ล่ะเจ้า
นครสวรรค์ มีโอกาสมาอย่างพี่น้องทั้งนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบพัฒนาไปยังพระเดชพระคุณพระหลวงพ่อพระสงฆ์เจ้าอาวาสคณะสงฆ์ทุกรูป
เด็กน้อยมันบ้านนี้เพิ่นว่ามึนบัดน่ะพี่น้อง
เจ้ามาเตือนว่า
พระเถรานุเถระ
ไว้ใจบ่ได้ เออ
นะครับวัดใหม่ถ้ำแก้ว นะครับวันนี้ถือว่าเป็นบุญวาสนามีโอกาสมาเสมางานนำนะครับถือว่า
มานั่งขมอยแค่แม่อยู่ มาแล้วมาแล้วชูใจ
บุญกฐินไปแล้ว
ว่าใครอันกรรมการมาเอา
วัดบุญกฐินบุญงานลอยกระทงนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้ก็สิเป็นงานผ้าป่างานบุญประเพณีบ้านเฮานะครับหลายผู้หลายคนลอยกระทงกันเราไปเนาะ
มาแล้วมาแล้วสองสาวกำลังจูงแขนกันลงมา
วันนี้มีงานอยู่ค่ะ แมน
จักไปลองจังไดหัวแตกดอกก็เงินคือกันล่ะ
<laughs> จะว่าตกจังใดตกลงมาไล่ใดยังหัวแตก
วันนี้เป็นงานสำคัญนะครับพี่น้อง
หัวลงไปเลยแม่
วัดถ้ำแก้วของเรานะครับเป็นงานแสดงสบู่
ฮะ วางเด้อเจ้า
ใส่ขาใส่หัวถลายลงว่า
พญานาคนายกเทศมนตรีตำบลท่า
หัวอะไร
นะครับได้ ทำ
เงือดแห้ง
เนรมิตเป็นงานใหม่
มีแต่คนสวยๆน้องสวยคนละแบบลูกสาว
นะครับแล้วก็ได้บูรณะสถานที่บ้านงามสาวงาม
ดูนี่ก็สวยแบบเข้ม
และฉลองบุญกฐินด้วยนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้เอานี่ผมปิด
น้องปายก็สิสวยแบบเข้มๆแบบสีแทน
ขอบคุณที่จากก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีครับ FC แฟนคลับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกในขณะนี้
ผิวสีแทน
ยินดีต้อนรับพี่น้องท่านเข้าสู่ความมวลความสุขความสุขความสุขความบันเทิง
แต่ว่าน้อง ชูใจนี่ ผิวขาว
ด้านหลังเวทีนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณทุกกำลังใจเอนเตอร์เทนเมนต์ทุกท่านที่มีโอกาสมาจากงานถ้ำแดงนะครับมาแสดงงานไปงานมาซื่อๆนะครับช่วยผ่านเลย
น่ารักไปคนละแบบ แต่คนสวยๆถามข่าว มื้อนี้แม่มาถามข่าวลูกๆโดยเฉพาะเพราะว่า FC เพิ่นถามหาเพราะว่าเฮาบ่ได้ถ่ายเนาะ
ๆ
เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปอันทางด้านหน้าเนาะลูก
ขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วย
บอดเราไม่ถ่ายแม่ก็บ่ได้ไปถ่าย
นะครับขอบคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนครับกับบริษัทจำบุญ
เพราะว่าเพิ่นให้
ฮอดยามมัน
จำกัดศูนย์พัฒนา
ลง
ฮอดงานก็บ่ค่อยได้พ้อหน้ากันเนาะค่ะ
สิ่งดีๆแบบที่ได้มาตรฐานที่ชื่อชา
แม่นเพราะว่าค่ำลูกๆก็จังเข้าวง
ตอนมื้อนี้
แต่ละคน
นอนพากันนอนอยู่นี่อยู่ค่ะ นอนอยู่โรงเรียน
เด้
นอนอยู่บ้านพักครู
ขี่น้องชูใจขี่หยังรถหยังลูก
ขี่รถตู้พี่เปาค่ะนอนนำพี่เปา
อ๋อแต่ใครแน่แต่น้องอัน น้องปายก็ขี่รถบัสแต่ว่าบ่รู้ว่าไปนอนทางไหนอัน
หนูวันนี้ไปบุฟเฟ่ต์นอน
อาบน้ำท้องชายฟองสบู่ลดสะอาดตัว
ฮอดมาฮอดก็ฮอดคนละเที่ยเนาะลูกเนาะ
แม่นค่ะหนูฮอด
สบายผิวเนียนหน้าขาวใสฟองสบู่สาว
เฮ้ยรถทุกหนูฮอดก่อนหมู่เลยเด้
อ่อนสวย
หนูฮอดก่อนหมู่แล้วก็เห็นรถผู้ใดมา
รถ
พี่ฮอดดี้
มันรถส่วนตัวเนาะลูกเนาะ
พี่ฮอดดี้พี่ปอมแปมพอกันใส่แล้วก็พี่วัด
แม่
รถก็มานอนกองกันอยู่นำมื้อนั่นแหละค่ะใกล้ๆกัน
อืม
เป็นที่เรียบร้อย
เพราะว่าแถวนี้มันบ่มีรีสอร์ทใกล้ๆงานมีมันก็ไกลงาน
อันนั้นเด้รู้ใจ
จ้ะ
ลูกน้องเอามาบอมบอ
มาอยู่
อ่า
เดี๋ยวหนูจะเอา
น้องไปใส่ชุดผู้ใดลูก
อันนี้
บ่ต้องเอามาเดี๋ยวพี่ยางไปเอาเอง
สุดโอเคจ้ะ ชุดพี่ปอมแปมให้
ชุด พี่ป๊อปแปมบ่
จำว่าได้ แม่น
ชุดสวยๆนี่ล่ะชุดใจได้ชุดมาแต่ไสนี่ลูกซื้อบ่
อันนี้หนูซื้อจ้ะสั่งเอา
จาก
ออกแบบเองพร้อม
จักบาท ชุดละเท่าใดลูก
ชุดนี้3,800หาโดนแห้งหนูสร้างตั้งแต่ก่อนเปิดวงหนูหัวตะไดหลังเปิดวงเกือบ2 เดือน3 เดือนแล้ว
แต่ว่าถ้าโดนมันก็คุ้มเด้อลูกสวยสวยสวย
หาโดน รอนานมาก
สวย
ออกแบบเองทีนี้มันก็มีตรงนี้ละจ้ะตรงนี้ตามแบบที่เพิ่นมามันสิเป็นสีทูสีขาวคือจังบริสุทธิ์เขาเลย
รวม
บัดนี้หนูก็เลยแบบว่า
40 บาท
มันบ่สวย
มันเป็นลิงแล้ว
มันบ่สวยเลยแบบว่าขอเป็นแคปมาถ่ายได้บ่
มันเป็นลิงแล้ว สวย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 
นะครับพี่เพชรสห
เป็นลายรูปใหม่สวย
ปกติ
มากหลายดินี่
อืม
สวย
สวยสวยอีหลี
สุดงามอีหลี
อืมเบิ่งแน่
แห้ง
สวยดิ
นี่หนูมากอันนี้
คุ้มคุ้มมันคุ้มเลยลูกดิ
มันยามอะไร
3,000 กว่า
3,800
3-4,000แล้วเนาะลูก 200
แม่น สั่งมาสองชุดแต่ว่าสีขาวมันสีขาวที่หนูใส่อันแรกๆกันสีถือกว่าอยู่
เอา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 
เมื่อนั้นแม่นั่นไปโพอยู่เต้นหนูเต้นหนูยังแห้งอยู่ไกลแม่แม่พ่อละเขียนหน้าเขียนตาเขียนหอดหัวหนูละตื่นมาสั่นไปโพอยู่เต้นบ่ปากบ่เว้าเด้เปิดมาโพมาแต่หนาบ่เว้าอีหยังแหม
เออ เอ้ยมันไม่หยอกลูกสาว
หนู ไปแซวอยู่มื้อคืนบนยังไปห้องแม่แม่เคยเบิ่งหนังธี่หยดป่ะจ๊ะ
เออ ฮะ
แม่เคยเบิ่งหนังธี่หยดป่ะ
จังไหน
นั่นเด็ก
<laughs>
หนังผี
เฮ็ดจังไหนจังไหน
แม่ หนูยังบ่เคยเบิ่งแต่ว่าหนูเบิ่งแต่ตัวอย่าง
อันนี้ไอ้ว่าเขียวเนี่ยเอา พอพี่น้องนะ อุ้ยอันนี้ออกกล้องก็ได้
เป็นเหียงดอก
มันออกกล้องบ่ได้ มันออกกล้องบ่ได้
<laughs>
มีแม่แก้วมาได้แต่งหน้าอยู่
ข้าเฮ็ดมาไล่
มาไล่น้องยิงมาจ้ะ
มาไล่เนาะมาไล่บอดว่าซั่นมาไล่บอดใหญ่
มื้อวานนี่จังแม่นบ่ได้ตีบเนาะคนนั้นเขาเจ้ามีแต่คนไทย
มันคนหลายติลูก
คนหลายอยู่แต่ว่าเขาเจ้าคนไทยเขาเจ้าก็นั่งเบิ่งคือจังนั่งเบิ่งลิเกนี่เนาะ
เออ <laughs> เอ้าแม่นหยังอีกบัดนี้มายืนคุ้มหยังเนาะบัดนี้เนาะยืนคุ้มหยังยืนคุ้มหยังนั่นนั่นจังซั่นแหล้ว
ว่าสิเขียนคิวให้เรา ว่าสิเขียนคิวให้เราใหม่อยู่เขียนเป็นคือจังอันโตขี้เกียจไหมแม่
เออ
รอเลยรอเลย
เจอเลย เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดไปเต้นก่อนบัดนี้แม่
จ้า
ลงจากร้องมาแล้วก็มาเต้น <laughs> บัดนี้ ฟังใดนี่ล่ะมันมีคอมเมนต์ว่า
วางได้ลูก
คอมเมนต์ว่าสรุปแล้วชูใจเป็นนักร้องหรือเป็นแดนเซอร์ว่าซั่นทำไมเห็นขึ้นเต้นบ่อยจังว่าซั่น
ร้องเล่นเต้นรำจ้าบอกเพิ่น
หนู ว่าได้ตอบกลับอยู่ว่าอั่นสิโพสต์ลงเฟซว่าอั่น เพิ่นให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิดล่ะค่ะว่าแต่ได้ยืนเทิงเวทีหนูว่า
แม่นร้องเล่นเต้นรำหนูความสามารถหลายจ้าว่ะ <laughs>
แม่นค่ะ ม่วนเสยแล้วหนู <laughs> เต้นไปก็ม่วนเนาะ
แม่น
ถามว่าเมื่อยบ่มันก็เมื่อยอยู่เราแล่นขึ้นเต้น
เราออกกำลังกายพร้อมล่ะลูกถือซะว่าเราออกกำลังกายบ่ต้องไปคิดอิหยังหลายดอกลูก
มันก็เป็นแนวเรามักนำล่ะเนาะ
แม่นเรามักแนวใดเราก็เฮ็ดได้หมดล่ะ มีความสุข
เราเฮ็ดแล้วเรามีความสุขมันก็ถามว่าเมื่อยบ่มันก็เมื่อยอยู่แต่มันก็เมื่อยแป๊บเดียว
แม่น เมื่อยเราก็มีหมู่เต้นเดะล่ะลูกเราบ่ได้เต้นผู้เดียว
เหนื่อยแป๊บเดียวก็หายแล้ว
แม่น บ่ต้องไปคิดอิหยังดอกลูก เราเฮ็ดในสิ่งที่เรา
นะ
มัก
ให้เป็นหยังก็เป็นได้เบิดนั่นล่ะค่ะ
เนาะ แม่น
ให้เป็นนักร้องก็เป็นได้เป็นแดนเซอร์ก็เป็นได้
เราก็
ให้เป็นนางร้ายก็เป็นได้
ไต่เต้าไปแต่พี้ล่ะลูก
แม่นค่ะ
แต่แดนเซอร์พี้ล่ะ ความสามารถเรามันได้ซุอย่าง
บางคนน่ะว่า มาเป็นนักร้องหรือมาเป็นแดนเซอร์สิเนาะเพราะบางทีคนอื่นเขาเจ้าก็บ่ค่อยเข้าใจในมุมมองของเรา
แม่น ลางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเราดอก ก็บ่เป็นหยัง
แต่ว่าหนูหั้นบ่ซีเรียส
จ้ะ
ให้เฮ็ดหยังหนูก็เฮ็ดเบิด
แม่นบ่เป็นหยังบ่ซีเรียส
เฮ็ดบ่ได้หนูก็สิคุมเฮ็ดอยู่แล้วล่ะ <laughs> แต่กี้หนูเต้นใหม่หนูโคตรเครียดเลยเพราะหนูเต้นบ่ได้ แม่นแท้ตอนซ้อมนี่เครียดแรง เพราะว่าซ้อมนำกันหลายๆคนเนาะถ้าสมมุติว่าคนหนึ่งไม่ได้มันก็ต้องเริ่มใหม่หมดแล้วบัดนี้มื้อนั้นมันดึกแล้วเนาะทุกคนก็ซ้อมเมื่อยกันเบิดแล้วแหมบัดนี้หนูไปเต้นผิดวรรคบัดนี้ก็เลยได้เต้นใหม่ที่จริงมันสิได้พักแล้วแบบหนูเครียดบักคักเลยเทิงย้านแล้วพี่ซื่อๆจะว่าเนาะเทิงตอนนั้นเขาเจ้าพากันเมื่อยเขาเจ้าก็โมโหกันเบิดแล้ว อยากพักกันเบิดแล้วเลยแบบโอ๊ยเป็นหยังคือมาผิดมื้อนี้ซั้นดอกค่ะ ถ้าผิดตอนเริ่มนี่ก็ยังโอเคเนาะเพราะบัดนี้ไปผิดตอนใกล้สิพักแล้วบัดนี้ คันบ่ได้เพิ่นก็บ่ให้เซาเนาะ ครูน่ะ ก็ได้เริ่มใหม่เฮ็ดจนมันได้ หนูนั่งไห้เลยมื้อนั้นหนูเครียดแรง
แต่กี้หมู่แม่ก็ลำบากคือกันล่ะลูกจั่งใดก็สู้ๆล่ะอีหล่า
โอ้
เอา
ปีนลงหันแน่แม่เนาะ
เอา เออ
สิย่าง
อุ้ยแม่ บอกแรงว่า แรงมาก
ไปแล้วค่ะ
จ้าขอบคุณจ้า
พ้อกันในคลิปหน้าค่ะ
กินน้ำเนี่ย ได้
อันนี้
กินได้
อันนี้ก็มาเบิ่งความมึนคือกันเด้พี่น้อง น้องปาย
กินได้ กินได้ กินน้ำเนี่ย
นั่นนั่นนั่นแม่นแล้วบาดนี้
ตัวบันไดล่ะ
<laughs> มีแต่ลิงน้อยในวงพี่น้องเอ้ยมีแต่ลิง มีแต่ลิงน้อยเด้แต่ละคนนี่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง